สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้วันอังคารที่1เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2567 นะครับเราก็มาเจอกันเช่นเคย พร้อมๆกับเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับใน2ช่วงเวลาในช่วงแรกช่วงเจาะเศรษฐกิจครับวันนี้พูดคุยกันเรื่องของ ADB หรือว่าธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งเอเชียนะครับได้ลด GDP ของไทยเรานะครับเป็นประเทศเดียวเท่านั้นในอาเซียนเกิดอะไรขึ้นนะครับอาเซียน Development นะครับเป็น ADB ก็ได้พูดคุยกับคุณวิมล ปั้นคงรองผู้อำนวยการสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาฝ่ายวิชาการนะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงแหล่งทุนครับวันนี้เรื่องของมาตรการพักชำระหนี้ของธกส.นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างมีระยะ2กับระยะที่3นะครับพูดคุยกับคุณสุนันท์พงษ์ประยูรผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับ ธนาคารออมสินครับขอเชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ5เดือนและก็เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ8เดือนนะครับโดยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ5เดือนนั้นธนาคารจะให้ดอกเบี้ย ในอัตราร้อยละ 1.45 ต่อปีนะครับหรือว่าเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำก็จะอยู่ที่ร้อยละ 1.70 ส่วนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ8เดือนธนาคารจะให้ดอกเบี้ยร้อยละ 1.75 ต่อปีนะครับหรือว่าเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำก็จะอยู่ที่ร้อยละ 2.05 นะครับส่วนการเปิดบัญชีสามารถเปิดบัญชีด้วยการฝากเงินขั้นต่ำ 10,000 บาทขึ้นไปแล้วก็ฝากเพิ่มได้อีกครั้งละ 1,000 บาท ซึ่งผู้ฝากจะเป็นบุคคลธรรมดาก็ได้หรือว่าจะเป็นนิติบุคคลก็ได้นะครับโดยบุคคลธรรมดาเมื่อได้รับดอกเบี้ยแล้วเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับสนใจก็สามารถฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหมดเขตวันที่31ตุลาคมนี้นะครับหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้ในภายหลังนะครับ ถ้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของธนาคารออมสินได้ www.gsb.or.th หรือจะติดต่อโดยตรงที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 ก็ได้เช่นกันนะครับ ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระเป๋าจากธนาคารออมสินซึ่งเป็นกระเป๋าที่สามารถ เก็บอาหารและก็ความร้อนได้ด้วยนะครับโดยจะ ให้คุณผู้ฟังได้ร่วมสนุกด้วยการตอบคำถามและส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับจะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจ ชื่อว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านถ้าเป็น YouTube ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเป็นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังได้ร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านอีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจและก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินครับขอเชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ5เดือนและก็เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ8เดือนโดยจะหมดเขตรับฝากวันที่31ตุลาคมนี้นะครับทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับขอ เชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินซึ่งเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษนะครับจะมีอยู่2ประเภทด้วยกันคือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ5เดือนกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ8เดือนหมดเขตรับฝากวันที่31ตุลาคมนี้นะครับนี่เป็นข้อมูล ส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่า เงินฝาก เผื่อเรียกพิเศษนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินเนี่ยจะมีอยู่2ประเภทคำถามคือมีประเภทอะไรบ้างนะครับมีประเภทอะไรบ้างให้ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจชื่อว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเป็นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็ส่งคำตอบมาใน Inbox ได้เลย สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่30กันยายนครับจากกรุงเทพมหานครนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณฉัตรชัยดีเทศ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเรื่องราวของ ADB หรือว่า Asian Development Bank นะครับได้ ลดอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจคาดการณ์นะครับคาดการณ์ GDP ไทยเราจะลดลงเพียงประเทศเดียวในอาเซียนเท่านั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับพูดคุยกับคุณวิมลปั้นคงรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาตอนนี้อยู่ในสายครับสวัสดีครับคุณวิมลครับ
สวัสดีครับคุณพิรพัฒน์และท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับ เดี๋ยวเราทำความรู้จักกันก่อน ADB นี่คืออะไรฮะ
ADB ชื่อเต็มว่าธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียนะครับก็เป็นสถาบันการเงินนะครับที่ให้เงินกู้ยืมเพื่อทำโครงการพัฒนาในอาเซียน
ครับ ครับ
แล้วก็ทำเรื่องของการศึกษาวิจัยแล้วก็ทำเรื่องของการคาดการณ์เศรษฐกิจด้วยเพื่อนำไปสู่การวางแผนในการพัฒนาของประเทศในเอเชียครับผม
ฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นหลักการทางวิชาการเป็นหลักใช่ไหม
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นสถาบันทางวิชาการด้วยที่ทำเรื่องวิชาการนะครับในการวิเคราะห์และการคาดการณ์เศรษฐกิจสังคม
ครับ
ทางเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติเทคโนโลยีต่างๆก็ทำหลากหลายครับ
ครับ ครับแล้วทำไมถึงประเทศไทยเราเป็นประเทศเดียวในอาเซียนล่ะฮะที่ถูกลด GDP
จริงๆอาจจะต้องทำ
ทำความเข้าใจกันหน่อยไหม
ว่าคือจริงๆเนี่ยเศรษฐกิจของเราในปี224เนี่ยนะครับเราโต
ครับ
2.3%
2.3
2.3% เนี่ยในเดือนพฤศจิกาในเดือนเมษายนปีในเดือนเมษายนเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาก็ เดี๋ยวนะคือจริงๆถามว่าเราโตแย่ไหมไม่ได้แย่นะครับไม่ได้เพราะว่าเรา
ฮะ
เขาเปลี่ยนแปลงการคาดการณ์นะครับเขาเปลี่ยนการจากที่คาดการณ์ว่าเราจะโต 2.6 เนี่ยเราโต 2.3 แต่ว่าเราก็โตดีกว่าปีที่แล้วที่
ครับ
1.9% นะครับก็
อ๋อ
ดีอยู่คือเปลี่ยนแปลงการคาดการณ์แต่ไม่ได้หมายความว่าเราโตแย่ลงนะครับประมาณนั้นครับประมาณนั้นแล้วก็เขาก็คาดการณ์ว่าปีหน้าเนี่ย
ฮะ
เราจะโตประมาณสัก 2.7% ก็ถือว่าดีนะครับแต่ว่าคือการเปลี่ยนแปลงก็ลดการคาดการณ์ลงนะครับไม่ได้ว่าเรา
ครับ ลดการคาดการณ์ลง
ใช่ครับใช่ครับลดการคาดการณ์ลงก็แต่โดยภาพรวมนะครับก็ถือว่า เราก็อยู่ในภาวะที่อาจจะต้องกระตุ้นนิดนึงนะครับเพราะว่าเราก็อยู่ที่ประมาณสัก
ครับ
2.7% ก็ถือว่า
ครับ
อยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำกว่าประเทศเพื่อนบ้านเขาถึงทำไมถึงรัฐบาลก็พยายามที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจให้เราโต
อืม
น้อยอยู่ในระดับเดียวกับเพื่อนบ้านก็เพื่อสร้างความเชื่อมั่น
ครับ
ดึงดูดการลงทุนต่างประเทศก็ถือว่าเป็นทิศทางนโยบายที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าเราโต 2.7% เนี่ยก็ถือว่าต่ำอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้แย่กว่าปีที่แล้วนะครับ
ครับ อืมครับจริงๆมันมีตัวเลขสำเร็จรูปไหมครับว่าควรจะโตในอัตราเท่าไหร่
จริงๆจริงๆมันก็ทุกตอบยากนะครับตอบยากคือการบริหารเศรษฐกิจเนี่ยมันอยู่ที่ว่าโตยังไงแล้วให้คนมีงานทำนะครับมีกำลังซื้อไม่มีหนี้มากเกินไปแล้วก็
ไม่มีเนี่ย ครับ อืม
โตร้อนแรงไปก็ไม่ดีโตน้อยไปก็ไม่ดีความพอดี
ไม่ดี
เราเคยโตถึง 10% นะครับโต
ฮะ
10% 5% แล้วก็โตประมาณ 4-5% ประมาณนี้ครับแต่ว่าขณะนี้ถ้าโตประมาณ
ครับ
2.7% เนี่ยในความเห็นตัวต่ำไปนิดนึงครับต้องพยายาม
ทำไปนิดหนึ่งอืม
ให้โตมากกว่านี้ครับเพื่อที่จะให้เราดูดีขึ้นครับ
กับอะไร กับเขาเอาปัจจัยอะไรมาในการคำนวณฮะ
จริงๆถ้าในทางเศรษฐศาสตร์จริงๆก็คือการทดสอบด้วยโมเดลนะครับคือ
อืม
run model นะครับคือการแบบจำลอง econometrics แล้วก็พยายามหาคำอธิบายนะครับก็เป็นเรื่องของการเก็บข้อมูลด้วยเก็บข้อมูลแล้วก็
ครับ
run โมเดลด้วยเพื่อที่จะเห็นตัวเลขนะครับถามว่าแม่นไม่แม่นนะครับจริงๆเป็นทฤษฎีนะครับแต่ชีวิตจริงก็
อืม อืม
อีกแบบหนึ่งนะครับอาจจะมีคนบางคนที่ ดีขึ้นแย่ลงเลยแต่ภาพรวมโดยภาพรวมก็ถือว่าเป็นการใช้ทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ในการวิเคราะห์ครับ
ครับ ครับซึ่งมันต้องมีโมเดลลักษณะแบบไหนฮะ
โอ้เป็นโดเมนใหญ่เลยครับ
เยอะมากเลยใช่ไหมเออ
ขณะนี้นะจริงๆบ้านเราทำไม่ได้นะครับถ้าเป็นการ forecast ในภูมิภาคพวกนี้ครับมันต้องใช้
ครับ
resource เยอะครับเราก็ทำได้แค่ประเทศไทยเดี๋ยวมันอย่างเราทำเนี่ยสมมุติว่าทางประเทศไทยอยากจะทำการ forecast เศรษฐกิจไทยเราก็ต้องเอาอัตราดอกเบี้ยโลกราคาน้ำมัน
อืม
การส่งออกโลกการเติบโตของประเทศคู่ค้ามาใส่เข้าไป
ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป
มันใช้ปัจจัยภายนอกเยอะครับปัจจัยภายในก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ส่วนใหญ่ต้องเอา ดัชนีภายนอกเข้ามาใส่เยอะเพื่อดูว่าแล้วสุดท้ายเนี่ยในท่ามกลางสิ่งเหล่านี้ราคาน้ำมันอัตราแลกเปลี่ยนราคาทองคำ
ครับ อืม
คู่ค้าโตกี่เปอร์เซ็นต์คู่ค้าหลักๆเราโตกี่เปอร์เซ็นต์สุดท้ายเราจะโตกี่เปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการคิดคำนวณซึ่งก็มีความซับซ้อนครับมีความซับซ้อน
ครับ อืมครับอันนี้คือระดับที่ว่าต้องเป็นระดับโลกนะครับถ้าจะ forecast แบบนี้
ใช่ครับใช่ครับโอ้ต้องเรื่องใหญ่นะครับ
มันใช้ปัจจัยเยอะอืม
ใช่ใช่ครับใช่ครับครับ
ครับแต่ของไทยเราเนี่ยถ้ามองในแบบที่ประเทศไทยเรามองกันอะไรบ้างที่มันจะส่งผลต่อ GDP มั้งฮะ
คือของเรานะครับประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่พึ่งพาการส่งออกเยอะนะครับ
ครับ
เราพึ่งพาปัจจัยภายนอกสองตัวคือการส่งออกแล้วก็การท่องเที่ยว ครับและการท่องเที่ยวนะครับอันนี้ก็เป็นตัวชี้เหมือนกันถ้าตลาดโลกมันโต มีความต้องการสูงเราเข้าส่งออกได้เยอะแล้วเศรษฐกิจก็จะโตไปด้วย
ครับ
ถ้าคนเพื่อนบ้านเราคนจีนมีเงินคนตะวันตกมีเงินคนมาเลมีเงินเข้ามาเที่ยวบ้านเราเยอะก็ส่งผลให้การท่องเที่ยวซึ่งมีสัดส่วน
ฮะ
GDP ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็โตขึ้นครับก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อ่าครับ
ปัจจัยที่ส่งผลที่เป็นภายนอกนะครับก็คือปัจจัยเรื่องของตลาดส่งออกและก็เรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวถ้าปัจจัยภายในของเราเช่นกำลังซื้อของผู้บริโภคคนไทยมีรายได้ดีขึ้นไหมนะครับชาวนาขายข้าวได้ดีขึ้นไหมเกษตรกรที่ขายยางพาราราคายางพาราดีไหมข้าราชการส่วนใหญ่ก็รายได้ก็ค่อนข้างคงที่นะครับไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับลูกจ้างในภาคเอกชนได้รับการขึ้นเงินเดือนหรือเปล่านะครับและเงินที่ได้มาเนี่ยก็ต้องจ่ายหนี้กี่เปอร์เซ็นต์จ่ายดอกเบี้ยเท่าไหร่เหลือเงินใช้จ่ายจริงเท่าไหร่อันนี้ก็จะเป็นตัวตอบเรื่องการบริโภคภาคเอกชนอีกตัวหนึ่งก็คือรัฐบาลลงทุนทำโครงสร้างพื้นฐานอัดฉีดเงินเข้าระบบเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ครับ อืม รัฐบาล ครับ
ถ้ารัฐบาลจัดทำงบประมาณแบบขาดดุลแล้วก็พยายามที่จะให้เกิดการส่งเงินเข้าระบบก็จะหมุนเงินในระบบมากขึ้นอย่างที่รัฐบาลกำลังทำอยู่ก็คือเรื่องของการให้ความช่วยเหลือโอนเงินไปภาคให้ผู้บริโภคมีเงินมากขึ้น
ครับ
อีกตัวหนึ่งสำคัญมากคือภาคการเงิน
ภาคการเงิน
ภาคการเงินเราปล่อยสินเชื่อเพื่อนำไปสู่การลงทุนเพิ่มไหมนะครับและนำปล่อยสินเชื่อเพื่อให้เกิดการบริโภคหรือเปล่า ปัจจุบันเนี่ยการสินเชื่อเพื่อการบริโภคมันเยอะแล้วนะครับก็เป็นหนี้กันเยอะแล้วก็จะต้องดูว่าการลงทุนใหม่ของภาคเอกชนเนี่ยเขาสามารถเอาเงินทุนจากธนาคารพาณิชย์ไปลงทุนเพิ่มได้ไหม
ครับ
อันนี้ก็เป็นตัวชี้การขยายตัวทางเศรษฐกิจของไทยนะครับ
อืมซึ่งก็มันก็มีเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาสิฮะ
ใช่ครับแต่สมมติว่าตอนนี้เราก็พูดเลยว่าดอกเบี้ยจะลดลงไหมเพราะว่าธนาคารกลางอเมริกาลดดอกเบี้ยลงแล้วนะครับ
ครับ
ทำยังไงให้ต้นทุนในการกู้ยืมมันลดลงธนาคารแห่งประเทศไทยก็ดูหลายปัจจัยดูเรื่องเสถียรภาพดูเรื่องการเติบโตจะ
ฮะ
balance ยังไงก็เป็นเรื่องที่ต้องคุยกันต้อง เรียกว่าประสานความร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานกระทรวงการคลังกับ ธนาคารแห่งประเทศไทยแต่ตรงนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลกระทบหมด
ครับ
อัตราแลกเปลี่ยนก็มีผลนะครับมันก็บ่งบอกความสามารถในการแข่งขันของสินค้าไทยนะครับ
อืม
ที่ผู้ส่งออกก็มาอยากจะให้มันราคาไม่แข็งค่ามากเกินไป
ฮะ
ให้มันมีเสถียรภาพหน่อยมันก็จะบ่งบอกว่าสินค้าไทยเนี่ยเวลาไปคิดเป็นเงินดอลลาร์แล้วเนี่ยมันกี่ดอลลาร์นะครับกี่ดอลลาร์แล้วไปเทียบกับคู่แข่งแล้วเราเนี่ยถูกกว่าเขาหรือเปล่านะครับนี่ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อการขยายตัวของการส่งออกเหมือนกันครับ
ครับ อืม ครับครับแต่ว่าเรื่องของการขึ้นหรือว่าลดปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเป็นเรื่องที่กนง.เขาต้องประชุมกันเองถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เขาไม่ได้ใช้แบบลดตามเพื่อนไม่เกี่ยวนะ
ก็มองได้หลายหลายปัจจัยครับ การดูแลในเชิงเปรียบเทียบก็ได้ครับเพราะว่าถ้าเราอัตราดอกเบี้ยเราสูงเงินทุนเราก็จะไหลเข้ามาก็จะเป็นการดึงสร้างสภาพคล่องถ้าเราต่ำเงินทุนก็ไหลออกก็มองในแบบของการกำหนดนโยบายการเงินนะครับก็ต้องมองหลาย
ครับ อ่า
dimension ครับถามว่ากำหนดตามกันไหมจริงๆดอกเบี้ยบ้านเราขณะนี้ก็สองคือมันมี static อยู่ที่ 2.5%
ฮะ
ถามว่าต่างประเทศก็ลดแล้วเราจะลดไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ก็ต้องพิจารณากันหลายๆ dimension หลายๆมุมครับ
ครับครับก็ต้องดูกันต่อไปแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ย ในเมื่อเขาปรับลดมาอย่างนี้แล้วอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่ทาง ADB เขาคาดการณ์ก็ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับคือตอนนี้ปัจจัยหนึ่งซึ่ง ADB พูดถึงในการออกรายงานฉบับนี้คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนโยบายการเงินของอเมริกานะครับก็ขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละประเทศ
ครับ
ว่าตลาดเงินตลาดทุนจะตอบสนองยังไงอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศอาจจะไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนบ้านเรา
อืม ไม่เหมือนกันอืม
ก็มีตลาดของเรานะครับตลาดพันธบัตรของเราตลาดหลักทรัพย์ของเราจะตอบสนองยังไงนะครับก็แต่ว่าเป็นเรื่องหนึ่งซึ่งได้รับการพูดถึงรายงานของ ADB ฉบับนี้ว่าปัจจัยหนึ่งซึ่งส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของเอเชียก็คือ การปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของธนาคารกลางอเมริกาครับ
ครับ ครับอันนี้กระทบแน่นอนทุกประเทศทั่วโลกโดนหมด
ใช่ครับใช่ครับมากน้อยต่างกันไปขึ้นกับบริบทครับ
นะครับแต่ว่าจะ ครับเพราะฉะนั้นถ้า GDP ของเราปรับเปลี่ยนมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวช่วงปลายปีน่าจะมีเงินเข้ามาในประเทศมากขึ้นไหมฮะคุณวิมล จากสถิติ
ผมคิดว่าคือตอนนี้ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งซึ่งเราค่อนข้างชัดเจนคือเราได้รัฐบาลนะครับที่มีนโยบายที่ชัดเจนในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยนะครับมีความมั่นคงมากตรงนี้ผมก็สร้างความเชื่อมั่นได้
ครับ
แล้วก็เริ่มมีต่างชาติ บริษัทต่างชาติเริ่มที่จะเข้ามาลงทุนและอย่าง Google ก็เข้ามาลงทุนการชัดเจนจะลงทุนในมูลค่าค่อนข้างสูงตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งซึ่งเป็นการนำเงินเข้ามาลงทุนก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็จะค่อยๆส่งผลให้
อืม
investment ซึ่งเป็นองค์ประกอบหนึ่ง GDP เนี่ยเติบโตก็จะทำให้เศรษฐกิจเติบโตได้เรื่องของความเชื่อมั่นเนี่ยเป็นการดึงดูดการลงทุนต่างประเทศและการลงทุนต่างประเทศนะครับมันไม่ได้ลงทุนเพื่อขายในประเทศมันขายทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรา
ครับ อ่า
สามารถสร้างความเชื่อมั่นได้ว่าเรามีความพร้อมมีนโยบายที่เอื้อนะครับมีความแน่นอนมีกฎหมายที่ ไม่ซับซ้อนมีแรงงานที่มากพอรัฐบาลเนี่ยให้การส่งเสริมเนี่ยเขาจะมาลงทุนบ้านเรา
ครับ อืม
ก็ขายไปทั่วภูมิภาคขายทั่วโลกก็จะเป็นการสร้างงานนะครับและกระตุ้นการขยายตัวทางเศรษฐกิจครับก็
ครับ
เริ่มเห็นสัญญาณดีขึ้นในกรณีของประเทศไทยที่จะดึงการลงทุนจากต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน sector ที่เกี่ยวข้องกับดิจิทัลครับซึ่งก็เป็นโลกใหม่ที่ส่งผลให้การค้าระหว่างประเทศมันโตทุกๆประเทศโตใหญ่ในกลุ่มของเซมิคอนดักเตอร์ส่งได้มากหมดเลยนะครับว่าถ้าเราสามารถเป็นฐานการลงทุนได้ก็จะทำให้เรามีเรื่องมีกลไกในการสร้างการขยายตัวครับ
อ่า ครับ อืม ครับส่วนเรื่องของรายได้จากภาคการส่งออกแล้วก็ภาคการท่องเที่ยวนี่มีส่วนไหม
มีส่วนมากครับมีส่วนมากคือขณะนี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่าเราต้องพึ่งการท่องเที่ยวนะครับซึ่งก็เป็น engine หลักนะครับตอนนี้ก็เริ่มกลับมาแล้วตัวเลขที่เห็นชัดคือในสนามบินสุวรรณภูมิตอนนี้เริ่มคนเริ่มเยอะแล้วก็เริ่มกลับเข้ามาเที่ยวบ้านเรามากขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวการเลขการส่งออกก็มีผลมากอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัตถุดิบต่างๆที่ส่งไปเพื่อนบ้านตรงนี้ตัวเลขการส่งก็เริ่มเห็น
อืม
สัญญาณที่ดีขึ้นในการปรับตัวดีขึ้นเริ่มเป็นบวกนะครับผมเชื่อว่าในช่วงระยะตั้งแต่นี้ไปจนถึงสิ้นปีเนี่ยนะครับเศรษฐกิจไทยน่าจะพองหัวขึ้นชัดเจนมากขึ้นแล้วก็เป็นการฟื้นตัวที่กระจายตัวมากขึ้นนะกระจายตัวมากขึ้นมาตั้งจากการที่กำลังซื้อของภาคเอกชนดีขึ้นกำลังซื้อของประชาชนดีขึ้นนะครับต่างชาติเข้ามาลงทุนและการส่งออกก็เริ่มที่จะดีขึ้นก็น่าจะทำให้เราโตได้
ครับ อืม
ยังไงก็ตามเราก็ยังต้องพะโงให้ต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2567 ปลายปี 2568 ปลายปีไปครับ
ครับครับแล้วเดี๋ยวจะรวมงบประมาณของปี68ที่กำลังจะออกมาด้วยไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับก็รวมด้วยครับและปีนี้เราลงมาเรามาได้ค่อนข้างเร็วนะครับ
ครับ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันดีเลย์ไปเยอะก็ถือว่าเป็นผลที่ทำให้เศรษฐกิจไทยมันอาจจะชะลอตัวในช่วงแรกเพราะว่าภาครัฐบาลซึ่งเป็นผู้ใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่เนี่ยนะครับชะลอตัวออกมาตอนนี้ก็เงินทั้งปี2ปีก็มาสมทบกันนะครับผมเชื่อว่าเศรษฐกิจไทยปีหน้าก็น่าจะโตได้ดีกว่าปีนี้นะครับแล้วก็น่าจะหลายประเทศน่าจะเปลี่ยนการคาดการณ์แล้วครับหลายสำนักหลายค่ายน่าจะเป็นการคาดการณ์เลยน่าจะโตดีขึ้นอย่างน้อยก็
มันอั้นไว้อืม ครับ อืม
3.5% ขึ้นไปนี้คิดว่าจะเป็นแบบนั้นได้ครับ
ครับ น่าจะได้ปีหน้านะ 3.5
ครับผมก็ลุ้นกันครับลุ้นกันการส่งออกด้วยก็เป็นตัวช่วยการท่องเที่ยวด้วยครับ
ครับแล้วของเพื่อนบ้านเราเป็นยังไงไหมครับ
เพื่อนบ้านของเรานะครับก็ต้องยอมรับว่าเขาก็ มีทั้งดีและไม่ดีนะครับอย่างกรณีบรูไนเนี่ยโต 2.8% ก็ไม่ค่อยดี
อืม
กัมพูชาโต 6% นะครับอินโดนีเซียโต 5% นะครับ
ครับ
ลาวก็อาจจะประมาณ 3.7% นะครับมาเลเซีย 4.6 เมียนมาแย่หน่อย 1.7 นะครับแล้วก็ฟิลิปปินส์
ครับ
6.2 นะครับสิงคโปร์ 2.6 2.6 นี่ถือว่าไม่ค่อยดีเพราะสิงคโปร์ก็พึ่งพาการค้าระหว่างประเทศเยอะนะครับ
อ่า
ก็ถือว่าอยู่ระดับที่ลดหลั่นกันไปนะครับประเทศไหนก็ตามที่พึ่งพาการค้าระหว่างประเทศสูงก็กระทบเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ต้องใช้อาศัยรัฐบาลเป็นตัวช่วยนิดหนึ่งนะครับในกรณีของเวียดนามเนี่ยก็โตประมาณ
อืม ครับ
6.2% ก็ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้เวียดนามก็โตที่น่าสนใจครับ
ครับ ของเขาที่ส่งออกอย่างเดียวเลยฮะ
ส่งออกเยอะเลยครับก็คือจริงๆการโตด้วยการส่งออกนี่มันก็มีความเสี่ยงนะครับมันก็มีความเสี่ยงว่าคนอื่นดีเราก็ดีด้วยใช่ไหมครับถ้าสมมุติว่าเกิดปัญหาหนึ่งที่รายงานฉบับนี้พูดความเสี่ยงเลยนะครับ
ใช่ไหม ใช่ ครับ
ความเสี่ยงนะที่ก็พูดเลยว่าความเสี่ยงที่ยังมีอยู่คือเรื่องของการปกป้องทางการค้านะครับ
อืม
การปกป้องทางการค้าแล้วก็สถานการณ์ทางภูมิศาสตร์ที่ตึงเครียดนะครับแล้วก็ตลาดอสังหาริมทรัพย์ในจีนที่ยังอ่อนแออยู่นะครับนี่เป็น3ปัจจัยที่คาดว่าจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศเอเชียนะครับเวียดนามมันก็เป็นประเทศหนึ่งซึ่งอาจจะได้ประโยชน์จาก สถานการณ์ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นจุดหนึ่งแล้วมันก็ถ้ามันเกิดอะไรที่รุนแรงไปมันก็กระทบต่อการส่งออกเหมือนกันนะครับมันมีบนสันคลื่นนะครับ คลื่นขึ้นก็ขึ้นลงก็ลงด้วยก็เป็นความเสี่ยงซึ่งเขาก็พยายามนะครับที่จะ
อ่าใช่ ฮะ
ให้โตจากการบริโภคในประเทศมากขึ้นแล้วก็พยายามกระจายสินค้านะครับไม่ใช่อยู่พึ่งพาตลาด สินค้ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมากเกินไปอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงเหมือนกันแต่ว่าบ้านเรานั้นสินค้าเราทำได้ค่อนข้างดีแล้วเรากระจายได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ตลาดเราก็กระจายเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเรามีความเสี่ยงน้อยกว่าเวียดนามในแง่ของตลาดที่กระจุกตัวเรากระจุกตัวน้อยกว่าครับ
อืม ครับ อืมครับของเราเนี่ย เราพึ่งพาตัวเองกันเยอะไหมฮะสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้ฮะ
ประมาณผมว่าเราพึ่งพาการบริโภคในประเทศประมาณสักเกือบ 60-70% นะครับมันรวมทั้งเรื่องของ การใช้จ่ายของรัฐบาล
อ่าครับ
การบริโภคภาคเอกชนการลงทุน แล้วก็การลงทุนของรัฐบาลการลงทุนของภาคเอกชนด้วยก็ถือว่า เราก็ พึ่งตัวเองอยู่ระดับหนึ่งแต่ว่าปัจจัยที่มันมีผลมากๆขนาดนี้คือการใช้จ่ายของรัฐบาลนะครับปัจจัยของรัฐบาลจริงๆการท่องเที่ยวเนี่ยเขาถือว่าเป็นการบริโภคของต่างชาติด้วยนะครับแต่เรา
ครับ อืม อ่า
ว่ามันก็ช่วยกระตุ้นมาบริโภคกันในประเทศตัวท่องเที่ยวหรือว่าเป็นภาคบริการนะครับที่เป็นภาคบริการที่อยู่ในดุลบัญชีเดินสะพัดก็คือ
อืม
การส่งออกสินค้าการนำเข้าและส่งออกสินค้าด้านบริการนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างประเทศค่อนข้างเยอะครับ
ครับ โอ้ครับโอ้แสดงว่าปัจจัยมันก็ต้องแวดล้อมไปหมดเลยซึ่ง ผมมันก็เยอะเหมือนกันนะฮะเวลาคำนวณทียากเหมือนกันนะฮะคุณ
เอายากครับยากครับยากตรงนี้มีความซับซ้อนครับแล้วก็เป็นฐานข้อมูลขนาดใหญ่นะครับแล้วก็
ครับ
อาจถึง ก็ต้องเปลี่ยนแปลงกันบ่อยๆครับถ้าเงื่อนไขมันเปลี่ยนก็ต้องมาดูกันใหม่ว่ากระทบยังไงนะครับการส่งต่อ ผลกระทบที่เป็นต่อเนื่องเป็น supply chain และที่สำคัญมากที่เราพูดกันก็คือว่าที่ยังวัดได้ยากในเรื่องของการกระจาย ผลประโยชน์จากการเติบโตทางเศรษฐกิจครับว่าเศรษฐกิจโตแล้วทำยังไงให้ผลที่เกิดจากการเติบโตมันกระจายไปยังคนหมู่มากนะครับเป็นการขยายตัวที่ฐานกว้างนะครับ ทุกคนได้ประโยชน์ร่วมกันนี่เป็นความท้าทายของการทำนโยบายในปัจจุบันคือลดความเหลื่อมล้ำซึ่งผมคิดว่าเราก็พยายามทำอยู่เพราะว่าเงินของรัฐบาลที่ให้ความช่วยเหลือนี่ก็เป็นการช่วยเหลือคนที่อ่อนแอนะครับคนที่อ่อนแอก็ถือว่าเป็นการ
ครับ
ยกระดับคุณภาพชีวิตของคนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งอาจจะได้รับผลกระทบจากการเติบโตที่ลดลงนะครับก็เป็นการช่วยเหลือประชาชนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเขาอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากคือการกระจายผลประโยชน์จากการเติบโตทางเศรษฐกิจรัฐก็มีหน้าที่ในการที่จะทำให้คนเนี่ยได้ประโยชน์และก็เติบโตไปด้วยกันเป็น
อืม
inclusive development ครับก็เป็นตัวใจของโลกปัจจุบันครับ
ครับ ครับได้ครับเอาละครับได้ความรู้เยอะเลยวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับคุณวิมลครับขอบคุณครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณวิมลปั้นคงนะครับรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับในช่วงหน้ากลับมาจะเป็นช่วงแหล่งทุนครับวันนี้เรื่องของธกส.นะครับกับมาตรการการพักชำระหนี้ให้กับลูกค้าของธนาคารในช่วงระยะที่2แล้วก็ระยะที่3จะเป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณสุนันท์พงษ์ประยูรนะครับผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.ในช่วงแหล่งทุนนะครับ ส่วนคำถามวันนี้ครับเราถามคุณผู้ฟังว่า เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษนะครับซึ่งเป็นเงินฝากดอกเบี้ยสูง แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับจะมีอยู่2ประเภทด้วยกัน คำถามคือมีอะไรบ้างนะครับส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังแล้วก็ส่งคำตอบมาใน Inbox ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ